สวัสดีครับ นอกจากความสวยงามและความสงบร่มรื่นของสวนป่าพุทธอุทยานแล้ว โครงการจัดสร้างพระพุทธเมตตาประชาไทยไตรโลกนาถคันธรราชอนุสรณ์ในพระบรมราชินูปถัมภ์ยังได้มีโครงการเพิ่มพื้นที่ป่าโดยรอบด้วยการจัดกิจกรรมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถครับ โครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนอกจากจะเป็นการเฉลิมพระเกียรติในฐานะที่ทรงเป็นองค์อุปถัมภ์โครงการแล้วยังเป็นการสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับผืนป่าบริเวณโดยรอบอันจะก่อให้เกิดความสมดุลของระบบนิเวศและก่อให้เกิดประโยชน์ทั้งในส่วนโครงการและประชาชนในพื้นที่อีกด้วย กิจกรรมนี้ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องซึ่งที่ผ่านมาได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากทั้งภาครัฐและเอกชนรวมทั้งประชาชนในพื้นที่จนวันนี้เรามีพื้นที่ป่าเพิ่มมากขึ้นอันจะส่งผลต่อความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติต่อไปในอนาคตครับ ขอเชิญร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างพุทธสถานอันยิ่งใหญ่ของไทย Phrabuddhametta Pracha Thai ไตรโลกนาถคันธรราชอนุสรณ์ในพระบรมราชินูปถัมภ์